สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ เอฟ ซี สุภูสุคนเนาะ พ้อกันอีกแล้วพ่อใหญ่กานต์ Channal พี่น้อง โอ้ เป็นตาดีอกดีใจกับเกษตรกรชาวนาไทยเนาะครับเนาะ คนมื้อนี้ครม.อนุมัติเป็นที่ชัดเจนแล้ว อ่า ว่าเอาสบายใจไปแล้วปีนี้นะครับเนาะ ได้แน่นอนนะพี่น้อง ที่นี่มาฟังเบิ่งว่า อ่า จะเริ่มโอนมื้อใดเนาะครับเนาะ ตามที่แถลงแล้ว ตามที่แถลงแล้วที่แจ้งเข้ามาชัดเจนเลยก็คือ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์หน้านี่พี่น้อง อ่า สามารถโอนได้เลย ให้กับธกสสามารถขอโอนได้เลย วันจันทร์หน้าก็แต่ว่าบ่เกินวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนี่ อ่า วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนี่สามารถโอนให้กับชาวนาได้เลย เพราะว่าตอนนี้ฤดูกาลเก็บเกี่ยว เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วแล้วเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นเงินช่วยเหลือในส่วนของชดเชยรายได้ให้กับเกษตรกรชาวนาไปปีนี้ อ่า ปีหนึ่งพี่น้อง ปีหนึ่งก็ถือว่าชดเชยกับเกษตรกรชาวนาไทยเฮาเนาะครับเนาะ แต่ว่าปีที่สิมานี่ปีหกเจ็ดนี่ อ่า โครงการตัวนี้น่าจะเป็นในส่วนของรูปแบบการพัฒนา การพัฒนา การพัฒนา อ่า อิหยังอ่ะ การพัฒนา อ่า บริหารจัดการข้าวนั่นแหละพี่น้อง อ่า การ การพัฒนาบริหารจัดการข้าวพี่น้อง อ่า เนาะพี่น้องเนาะ อ่า น่าจะเป็นในส่วนของเรื่อง อ่า สายพันธุ์ข้าวเนาะ แล้วก็พัฒนาคุณภาพให้มันมีคุณภาพมากขึ้นข้าวเฮา แล้วก็ในอีกเรื่องนึงก็คือลดต้นทุนในการผลิตพี่น้อง อ่า ลดต้นทุนในการผลิต เอาก็มารอเบิ่งว่ารัฐเพิ่นจะมีแนวทางแก้ไขมาให้กับเกษตรกรชาวนาไทยได้จั่งใด ในเมื่อน้ำมันก็แพง อ่า ตอนนี้ลดราคาลงแล้ว ค่ารถไถรถเกี่ยว แล้วก็ในส่วนของค่าแรงเนาะครับเนาะ ค่าแรงนี่จะจ้างไหวบ่ล่ะ เพราะว่ารัฐก็ยัง เอ่อ ประกาศ จะประกาศเริ่มใช้ในส่วนของเรื่อง อ่า เพิ่มค่าแรงขึ้นมาอยู่ ที่นี่ชาวนาพี่น้อง ตอนนี้ไปจ้างนี่ แถว เอฟ ซี พยาการแจ้งเข้ามานี่มื้อละสี่ร้อยบ่เด้เกี่ยวข้าวอะ น่าเห็นบ่ มันจะบ่คือเก่าเลยเด้พี่น้อง ที่นี่จะลดต้นทุนจักสิลดจั่งใดเนาะครับเนาะ ก็รอเบิ่ง พยาการมีคลิปเต็มในการส่วนแถลงเกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับชาวนาโดยตรงเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ชาวนาโดยตรงท้ายๆคลิปเนาะครับเนาะ ท้ายๆคลิป อ่า ท่าน อ่า รองทั้ง ทั้ง ทั้งสองท่านพี่น้อง ได้ อ่า แถลงมา ที่จริงมามีสามท่านเนาะครับเนาะ มีสามท่านในการแถลง แต่ว่าพยาการจะตัดในส่วนของเรื่อง ตัดในส่วนของเรื่องการแถลง เอ่อ เกี่ยวกับชาวนาโดยตรงเนี่ยมันมีอยู่แค่สองท่านนะครับเนาะ รวมไปถึงชาวไร่อ้อยพี่น้อง ชาวไร่อ้อยนี่เพิ่นเพิ่มให้ เอ่อ น้ำตาลจะขึ้นมาอีกสองกิโลพี่น้อง อ่า ราคาน้ำตาลนะครับเนาะ เพิ่นปรับเพิ่มขึ้นให้สองกิโล อ่า ก็ถือว่าเอ้า เกษตรกรชาวนาที่ ที่ เอ่อ ที่ชาวไร่อ้อยนะครับเนาะ ก็จะดีใจอยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นได้ขึ้นมาสองบาทตามคำเรียกร้องนะครับเนาะ ต่อกิโล อ่า ต่อกิโล สองบาทต่อกิโล ส่วนในส่วนของ ราคาข้าวพี่น้อง ราคาข้าวยังบ่ทันได้เว้าถึงยังบ่ทันได้ออกมาอีหยังจังใดเนาะครับเนาะ มีแต่มาตรการในส่วนของการชะลอการขายข้าวหั่นล่ะ เพิ่นว่าข้าวถูกก็อย่าเฝ้าขายหั่นล่ะเนาะครับเนาะ อ๋อ ก็ว่าไป อ่า ในส่วนตัวนี้ก็ได้เงิน มาตรการซอยเหลือชาวนานี่ ก็ได้ไร่ละพันก็ถือว่าดีใจสุดๆแล้วเนาะเกษตรกรชาวนาไทยเฮาพี่น้อง เออ พ่อใหญ่กานต์ก็พยายามติดตามมาให้เป็นกระบอกเสียงให้กับชาวนาสู่ผู้สู่คนนั่นแหละพี่น้องทั่วประเทศเนาะครับเนาะ ในส่วนของการเป็นกระบอกเสียงร่วมกับท่าน อ่า ร่วมกับในส่วนของสมาคมชาวนาไทยเนาะครับเนาะ โดยมีท่าน นายกท่านปราโมทเจริญศิลป์พี่น้อง นายกสมาคมชาวนาไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นขับเคลื่อน เป็นแรงขับเคลื่อนให้กับชาวนาไทยทั่วประเทศ อ่า นำเรื่องเข้าสู่นบข อ่า นบขก็ขับเคลื่อนพี่น้อง คณะกรรมการนบขก็ขับเคลื่อนให้ จนกระทั่งได้ เงินซอยเหลือชาวนาไร่ละพันบ่เกินยี่สิบไร่ต่อครัวเรือนนี่มาเนาะครับเนาะ เงินบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าว ก็ถือว่าเป็นผลดีอยู่ดอกพี่น้องเนาะครับเนาะ ก็ เอาลืมตาอ้าปากได้อยู่ พี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยเฮา เดี๋ยวมาฟังคลิป อ่า เต็มซะก่อนพี่น้อง ฟังคลิปเต็มในส่วนของการ ฟังชัดๆพี่น้อง ฟังชัดๆเด้อในส่วนของการแถลง เพื่อมีจะโปะอีหยังบ่หรือว่าจังใดเนาะครับเนาะ ไร่ละพันวงเงินอยู่ ห้าจุดหก หมื่นล้านบาทนี่ นะครับเนาะ ธกสเป็นผู้โอนจ่าย ธกสเป็นผู้รับผิดชอบ แม้ อ่า ตั้งแต่ ตั้งแต่ อ่า ตั้งแต่เริ่มโอนเลยพี่น้องเนาะครับเนาะ ธกสมีเงินอยู่แล้ว ธกสสามารถเคาะจ่ายโอนให้กับเกษตรกรชาวนาไทยเฮาได้เลยเนี่ยนะ เอาไปฟังเบิ่งพี่น้อง
ส่วนในประเด็นที่สี่จริงๆทางท่านรองนายกนะคะได้มีการแถลงการในเรื่องของราคาน้ำตาลไปแล้วเบื้องต้นหลังจากการประชุมครม.เสร็จสิ้นไปแต่ยังไงจะขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อสร้างความกระจ่างนิดนึงนะคะในเรื่องข้อเสนอแนวทางการบริหารความสมดุลในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะคะวันนี้ครม.เห็นชอบนะคะเห็นชอบในการขึ้นราคาของน้ำตาล นะคะซึ่งนะคะต้องขออนุญาตเท้าความเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก นะคะทางครม.เนี่ยมีมติเห็นชอบให้น้ำตาลน้ำตาลทรายเนี่ยเป็นสินค้าควบคุม ค่ะ แต่จากหลังจากมีการประกาศให้เป็นสินค้าควบคุมแล้วนะคะ ก็ได้มีการรับทราบถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรนะคะ ด้วยว่าตัวที่เป็น ราคาที่ควบคุมอยู่เนี่ยมันไม่สอดคล้องกับราคาต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะทำให้เขาเนี่ยมีความลำบาก ในวันที่ สอง พฤศจิกายนนะคะ ก็เลยมีการจัดการประชุมหารือกับตัวแทนชาวไร่อ้อยนะคะ ซึ่งในการประชุมเนี่ยมีทั้งตัวแทนของเกษตรกร ตัวแทนจากทาง กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรทำงานร่วมกันนะคะ ประชุมกันสองครั้งด้วยกันก็คือวันที่ หก และวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะคะ หลังจากการประชุมนั้นได้มีมติออกมานะคะ แล้วก็มีข้อสรุปนะคะ มีข้อสรุปว่าเอ่อเห็นควรให้ราคาน้ำตาลเพิ่มขึ้นนะคะ แต่เห็นควรให้เพิ่มขึ้นก็คือในราคา สอง บาทนะคะ ในราคา สอง บาทนี้ก็คือเป็นราคาจำหน่ายณหน้าโรงงานนะคะ ไม่ใช่ราคาค้าปลีกนะคะ เป็นจำหน่ายณหน้าโรงงาน โดยจะมีอยู่ สอง สินค้าด้วยกันนะคะ คือราคาน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายขาวนะคะ จากเดิมที่กิโลกรัมละ สิบเก้า บาท จะเพิ่มขึ้น สอง บาท เป็นกิโลกรัมละ ยี่สิบเอ็ด บาท ส่วนตัวที่สองก็คือน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ จากเดิมนะคะที่กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท จะเพิ่มขึ้น สอง บาท เป็น ยี่สิบสอง บาทนะคะ ทั้งนี้จากที่พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ มีสอบถามเข้ามาเลยขออนุญาตชี้แจงตรงนี้ด้วยนะคะ ในเรื่องการประกาศราคาตรงนี้นะคะ ว่าจะมีผลเมื่อไหร่ ในคำถามว่าจะมีผลเมื่อไหร่เนี่ยกระบวนการขั้นตอนหลังจากนี้ไปนะคะ ก็คือจะมีการประชุมของคณะกรรมการกลางว่าด้วยการค้าสินค้าและบริการหรือกกรที่จะเกิดขึ้นในบ่ายวันนี้ เมื่อการประชุมของกกรเสร็จสิ้นไปนะคะ ก็จะต้องมีการส่งเรื่องผลจากการประชุมไปที่สอนนะคะ ก็คือสำนักงานคณะกรรมการอ้อยอ้อยและน้ำตาลนะคะ สอนเนี่ยก็ต้องพิจารณาในการปรับนะคะ ราคาต้นทุนอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเขาเป็นคนดูแลในเรื่องของโครงสร้างต้นทุนกลางนะคะ ซึ่งถ้ากระบวนการนี้เสร็จสิ้นนะคะ ก็คาดว่าจะสามารถขึ้นราคาได้ภายในวันพรุ่งนี้ อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ อย่างที่บอกมันมีขั้นตอนที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ หากมีเอ่อมีความล่าช้าออกไปก็อาจจะเป็นขึ้นราคาในวันถัดไปนะคะ นี่คือประมาณการวันที่จะมีการเริ่มต้นลดราคาน้ำตาลทั้งสองตัวค่ะ
ครับก่อนที่ สื่อมวลชนจะมีคำถามผมขออนุญาตเพิ่มเติมในส่วนของข้าวเปลือก เพื่อให้สื่อมวลชนได้ความชัดเจนนะครับก็ขออนุญาตแถลงเพิ่มเติมจากรองเกณฑิกาก็คือ เกี่ยวกับข้าวข้าวเปลือกในฤดูหกสิบหกทับหก หกหกและหกเจ็ดเนี่ยครับมีสาระสำคัญอยู่สองประเด็น ประเด็นแรกเป็นเงินเขาเรียกว่าเงินสนับสนุนค่าบริหารจัดการและ พัฒนาคุณภาพผลผลิตข้าวเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด โดยมีรายละเอียดสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเงินชดเชย ให้เกษตรกรในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่เป็นเงิน สองหมื่น ซึ่งท่านรองภูมิธรรมได้แถลงไปเมื่อเช้าส่วนที่จะเพิ่มเติมก็คืออันนี้เขาเรียกว่าเงิน เป็นมาตรการรักษาเสถียรภาพข้าวเปลือกในปีการผลิต หกหกทับหกเจ็ด อันนี้ให้เป็นวงเงินทั้งหมด หกหมื่นห้าหมื่น ขออภัย ห้าหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาท เงินนี้ก็คือเงินใช้จ่ายในปีการผลิตนี้เป็นเงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรขอรับจัดสรร โดยเอาเงินของธกส แล้วธกสนี้ก็จะไปขอรับการสนับสนุนเงินงบประมาณในปีถัดไปจากรัฐบาล มีข้อ มีข้อที่แนะนำจาก สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเพิ่มเติมซึ่งคิดว่าจะเป็นประโยชน์ก็คือว่า จะต้องมีการปรับปรุงคุณภาพของข้าว ดูแลเรื่องพื้นที่เนื่องจากว่าในการแข่งขันเรื่องข้าวของประเทศไทยจะต้องมีการปรับปรุงในส่วนที่จะต้องปลูกข้าวในปีถัดๆไป แล้วก็มีการ พูดถึงเรื่องการเอาเงินของธนาคารธกสไปเพื่อสนับสนุนซึ่งมีความจำเป็นแล้วก็เห็นทำได้เพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังในปีถัดไปต้องมีการปรับปรุงคุณภาพเพื่อให้ข้าวสามารถที่จะแข่งขันกับต่างประเทศได้นะครับอันนี้ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับในการแถลงข่าวก็วันนี้การประชุมครม.เนื่องจากท่านนายกรัฐมนตรีไปประชุมที่อเมริกาก็มีอยู่ยี่สิบสองวาระนะครับกันนี้ก็ถ้าท่านสื่อมวลชนจะสอบถามเพิ่มเติมในประเด็นอื่นที่คิดว่าเป็นประโยชน์ก็เชิญนะครับ ครับ
วันนี้หนึ่งครับที่เรื่องงบประมาณหกเจ็ดนะเห็นบอกว่าวันที่สามที่สี่ร่างเข้าสภา เจ็ดเมษายนเก้าเลยอันนี้ข้อมูลถูกต้องครับแล้วมันไม่ต้องตั้งกรรมการที่หลายวันเลย
อันนี้เป็นอันนี้ไม่น่าผิดฮะอันนี้เป็น วาระของทางที่ปรับปรุงแล้ว ในส่วนของทาง สำนักงบประมาณจะทำมาเพราะฉะนั้นเป็นนี้เป็นตารางเขาเรียกว่าเป็นไทม์ไลน์เป็น ครับ อ่างั้นผม อ่าผมทวนให้นะครับขออนุญาตทวนให้ ครับอ่า ยี่สิบสอง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่พิจารณาปรับปรุงรายละเอียดงบประมาณปีหกเจ็ด อ่าช่วงนี้ สิบสองถึงยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็จะการจัดพิมพ์ร่างงบประมาณปีหกเจ็ดและเอกสารประกอบทั้งหมด แล้วก็ให้ครม.ให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณนะครับและเอกสารประกอบสามสี่เมษาก็คือเปิดสภาแล้วในในในสมัยที่จะถึง ก็เป็นวาระที่สองสามเสนอสสพิจารณาวาระสองสาม แล้วก็สิบเจ็ดนี่ก็คือ นำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปีหกเจ็ดขึ้นทูลเกล้านะครับก็น่าจะตรงเพราะว่าอันนี้เป็นเอกสารที่ที่วาระจรเข้ามานะครับก็นะ ครับไม่ได้บอกอันนี้เขาสองสามเป็นกำหนดคร่าวๆเพราะว่าปีงบประมาณหกเจ็ดยังยังยังไม่ได้มีมีเงินที่จะใช้เลยนะครับขอบคุณครับตะกี้เห็น
ท่านรองครับการปรับปรุงงบประมาณปฏิทินงบประมาณนะครับเร็วขึ้นหรือหรือช้าลงจากเดิมครับ
ต้องต้องถือว่าช้าอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าโดยหลักแล้วงบประมาณหกตอนนี้เราเดือนพฤศจิกามันต้องใช้งบประมาณหกเจ็ดไปแล้วนะฮะ
คือเดิมเนี้ยคาดว่าพฤษภาถึงจะสามารถประกาศใช้งบประมาณหกเจ็ดได้แต่ว่าถ้าเกิดขยับมาเป็นเมษาเนี่ยเร็วขึ้นใช่ไหมครับ
อ๋อไม่คืออย่างนี้ครับขออนุญาตเรียนสื่อมวลชนนะคืออันนี้คือนำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณขึ้นทูลเกล้าส่วนทรงจะมีพระมหากษัตริย์จะลงทรงลงพระมหาวิทยาลัยเมื่อไหร่นี่เป็นพระราชอำนาจที่จะต้องลงมาเพราะฉะนั้น เราก็ต้องบอกได้เฉพาะการขึ้นทูลเกล้าส่วนจะทรงลงโปรดลงมาเมื่อไหร่นี้เป็นเป็นเรื่องที่เราก็ต้องเป็นเป็นพระราชอำนาจของท่าน ครับ ขอบคุณนะครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อครับ ได้ครับขอบคุณครับ วงเงินงบประมาณ ห้าหมื่นหกพัน สามร้อยยี่สิบเอ็ด จุดศูนย์เจ็ด ล้านเนี่ยครับก็เป็นงบประมาณจ่ายขาดให้เกษตรกร ครับก็คือจ่ายขาดในปีงบประมาณคือปีการผลิตหกหก หกเจ็ดมันก็จะช่วงนี้ก็ต้องจ่ายขาดเลยโดยให้ธกส ไปขอรับสนับสนุนจากงบประมาณ จัดสรรอีกทีในปีถัดไป
ค่ะ
นะครับ
ขอขออนุญาตขออนุญาตเพิ่มเติมค่ะ
เชิญฮะเชิญท่านรอง
จ่ายขาดให้เกษตรกรนะคะแหล่งเงินทุนของธกสนะคะเป็นวงเงิน ห้าหมื่นสี่พัน สามร้อยสามสิบหก ล้านบาทเศษนะคะแล้วก็ส่วนค่าใช้จ่ายในการดำเนินการของธกสค่ะเป็นวงเงิน พัน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทเศษค่ะอันนี้ค่ะก็คือเลยรวมเป็นวงเงินงบประมาณ ห้าหมื่นหกพัน กว่าล้านบาทค่ะ
หมายความว่าเป็นเงินใช้ในการรักษาเสถียรภาพของฤดูการผลิตนี้รวมทั้งเขาเรียกว่าค่าธรรมเนียมธกสเพราะเราไปเอาสตังค์ธกสมาธกสเขาเป็นธนาคารเพราะนั้นมันก็ต้องมีกฎหมายที่เขาต้องดูแลก็ต้องเอาเงินมาคืนนะครับ เอ่อเอ่อก็ต้องจริงๆแล้วผลการผลิตออกแล้วก็ต้องเริ่มชดเชยแล้วเพราะว่าครม.เห็นชอบแล้ว นะครับเพราะว่าครม.เห็นชอบวันนี้แล้ว นะครับแล้วก็ไม่มีไม่มีข้อท้วงติงอะไรนะครับ เพียงแต่ว่ามีอย่างที่ผมได้นำเรียนว่าแจ้งสื่อมวลชนว่าในการผลิตฤดูกาลผลิตปีหน้าต้องต้องดูแลอย่างไรเพื่อให้การแข่งขันสู้กับทางตลาดโลกได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกับปันกับปรับปรุงผลผลิตหรือเรื่องลดต้นทุนนะครับ นะครับ อ่า
สี่ร้อย
สี่จุดแปด
สี่จุดหกแปดล้านครัวเรือนค่ะที่ลงทะเบียนนะคะทั่วประเทศค่ะลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ
จุดหกแปดล้านครัวเรือนค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ โอเคนะครับ สมบูรณ์ฮะวาระไม่เยอะวันนี้เพราะว่าก็สัปดาห์หน้าท่านนายกท่านประธานประชุมก็บอกแล้วว่าก็นายกก็เข้าประชุมในสัปดาห์ถัดไปตามปกติ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ